รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
Here come the Twilight.
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ Twilight Show รายการโชว์สบายๆสไตล์เย็นๆในวันนี้วันหยุดพักผ่อนของท่านวันเสาร์ตอนนี้คนเริ่มเข้าใจแล้วนะครับว่าวันเสาร์มีเพื่อนแล้วที่ช่อง
ครับ
ใช่
ครับ
ครับ
3 บ่ายๆแบบนี้นะครับ 3:30 เป็นต้นไปเรานำสิ่งที่ดีที่สุดมาให้กับท่านจริงๆ
ครับ
แล้วก็ที่สำคัญหลากหลายอารมณ์มากครับรายการของเรา
ใช่
ครับ
ครับผม
เพราะว่าเราหาไม่ค่อยได้ไงเรา
ครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่
ก็เจออะไรก็เอา
คือ
เราเป็นวาไรตี้เราต้องมีทั้งหมด
ไม่
วาไรตี้
ไม่ว่าท่านจะมีเพื่อนสักกี่คนรับเราอีก4คนจะเป็นไรไป
ครับ
ใช่ แล้วผมการันตีได้เป็นวาไรตี้ที่ตั้งใจทำแบบชนิดที่อย่างที่เขาพูดเลยเราหาอะไรมาหลากหลายจริงๆอย่างวันนี้
ครับ ครับ
ถ้าท่านเป็นคนรัก
สุนัขครับโชว์ออฟของเราพลาดไม่ได้กระพริบตาไม่ได้เลยนะฮะ
ทำไม
เข้าห้องน้ำได้ครั้งเดียวแล้วจะกลับมานั่งตลอดเวลา เพราะว่าวันนี้เรานำเสนอเรื่องของบ้านหมายิ้มปานวิมานอัมพวาครับ
ครับ
ถ้าพูดแค่นี้อาจจะมันก็ธรรมดาแต่ที่นี่เป็นการ์เด้นรีสอร์ทแต่ที่สำคัญพนักงานทั้งรีสอร์ทเป็นชิวาวะปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
เป็นสุนัข
มันแปลกไหม
เป็นสุนัข
เป็นสุนัขเพราะว่าแม่หนูชอบหมามากแล้วบอกได้เลยว่ามันคือความสุข
ครับ
เราได้อยู่กับ
ทั้งหมดมีกี่ตัว
28 ตัวครับ
พนักงานต้อนรับเป็นสุนัขชิวาว่าแล้วก็
โอ้โห
ชิตุมีชิตุด้วยแต่
ชิสุ
ครับ
ชิตุกับชิวาว่าเนี่ยแล้วก็ตอนเช้าๆนะ
ครับ
เขาจะนำเราไปเลย
อย่าบอกเลย
อย่าบอกอย่าบอก
เอา
เดี๋ยวต้องดูในช่วง Show Off ท่านดูแล้วท่านจะรักที่แห่งนี้นะฮะ
ครับ
ครับ
ท่านจะรักจริงๆ Show Off ของเราวันนี้ตั้งใจเสนอเลยจริงๆคราวนี้ในช่วงทอล์กโชว์ของเราครับ
ครับเป็น
มาเรื่องความใกล้เคียงกันครับตุ๊กแก
ฮะ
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 แต่เป็นตุ๊กแกรักแป้งมากเป็นภาพยนตร์
อ๋อ ภาพยนตร์
เป็นภาพยนตร์เรื่องใหม่ของคุณต้อมยุทธเลิศนะฮะวันนี้จะมาพูดคุยกับเราในรายการนี้เลยนะฮะ
ครับ
แล้วก็มาพร้อมพระเอกครับคุณอ๊อกีรติอันนี้ไม่ได้เล่น
ครับ นะ
อยากมีลีล
เดี๋ยว
ไม่ได้
า
ทำให้
มานะฮะคนที่มาจริงคือคุณก้าวจิรายุและ
ก้าวจิรายุ
ครับ
นางเอกน่ารักมากๆเปิดตัวครั้งแรกซิงๆในรายการนี้เลยนะฮะ
ครับ น้องเพลงชนธิดานะครับเป็น
ครับ ครับ
ครับผม
ลูกสาวของคุณนันทิดา
ครับผม
โอ้โห
มาเลยพูดคุยกันหมด
อันนั้นนะฮะคุณนันทิดาแกเขียนไว้ข้างเตียงนะฮะแต่น้องไม่ใช่นะฮะน้องมาถึงเล่นเลยนะฮะหนังเลย
ครับ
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 หนังเรื่องนี้นะครับหนูจะบอกว่าเขามีสโลแกนน่ารัก
ครับว่า
ครับ
หนัง หนังรักเนี่ยเยอะแล้ว
ครับ
แต่อยากให้ไปดูหนังน่ารักในเรื่องนี้
ใช่
อ๋อ
เรื่องนี้จะมีเด็กๆอีกมานั่งพูดคุยกับเราในรายการดูครับดูความน่ารักของเด็ก
เด็กคนนี้เล่น
ครับ
ทองเนื้อเก้า
ทองเนื้อเก้าโอ้
ๆใช่
อ่า
โหตอนเล่นทองเนื้อเก้าคนร้องไห้กันทั้งประเทศเลยนะฮะ
เล่นเป็นดิวิชั่น2เล่นเป็นคนที่ 2 บอกได้เลยว่า
ฮะ ดิวิชั่น2 เหรอคนที่ 2
คนที่2นั่นแหละครับผม
น่ารักเดี๋ยวท่านดูความน่ารักเลยนะฮะแล้วบอกให้หนังเรื่องนี้นะที่คุณโก้พูดถูกต้องเลยนะตุ๊กแกรักแป้งมากท่านดูเหอะมันความรักที่ใสที่สุดที่ไม่เคยมีแล้ว
น่ารักมาก
นี่เป็นครั้งแรกที่ท่านจะได้เห็นหนังตุ๊กแกนะครับ
<laughs> ไม่ใช่
ไม่ใช่
เดี๋ยว
เป็นหนังรัก
มันจะดีอยู่แล้ว
อ๋อหนังรักเลยฮะ
มันจะดีเอางี้นะคุณผู้ชมครับหนังเนี่ย
ชื่อเรื่องก็ยากแล้ว
ทอล์กโชว์ก็เรื่องของเขานะครับผมแต่สำหรับช่วงของหนูแล้วเราก็
เออ
ครับ
เออ
ทไวไลท์ กล้องตัดนั้นปั๊บไทยลูกทุ่ง วันนี้ครับผมอาจารย์ของหนูมา
เฮ้ยกล่องนี้ละปุ๊บ
ต้นฉบับเลยนะครับคุณผู้ชม
ครับผม
ต้นฉบับของเพลง สัญญาเมื่อสายัน
เอ๊ะเดี๋ยวก่อนเพลงนี้ร้องยังไงนะครับ
อ๋อ
จากปากช่องมาเจ้าลืมสัญญาสองเราเมื่อสายัน
โอ้ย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 
ตาย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เป็นความรักเป็นความรักนะฮะ
ครับรีวิวประกอบเพลงน่า
ครับผม แล้ว
สัญญาเมื่อสายัน
กลัว
แน่นอนครับผมเขาเป็นใครแต่ไม่ได้ original เลยนะครับผม
ต้นฉบับต้นฉบับ
นั่นก็คือสัญญาพรอะไร
มาในรายการของเราท่านผู้ชมเอ้ยเสียงยังเหลือเชื่อเสียงยังมหัศจรรย์อย่างที่บอกได้เลยว่าและการร้องของเขานะฮะสุดยอดเพราะว่าเป็น
โอ้โห
original จริงๆใช่ครับ original ครับ
original ครับ
original นะฮะ
ต้นฉบับ
อย่าพลาดรายการของเราเด็ดขาดเลยนะฮะรายการที่ตั้งใจทำให้ดีที่สุดเพื่อท่านผู้ชมวันนี้โดยเฉพาะนี่คือรายการของท่านครับรายการ
ครับ
Twilight Show สวัสดีครับผู้ชมทาง
Twilight Show
YouTube ครับฝากติดตามผมด้วยนะครับไตรภพ ลิมพัฒน์จากรายการ Twilight Show นะครับ BornTvOfficial ครับฝาก Subscribe ด้วยครับขอบคุณครับ